สวัสดีครับ
โอ้ย โตก็น้อยๆ นี่จ้าเอ้ย
ฮะ มื้อนี้ผมมาไกลฮอดคำเขื่อนแก้วยโสธรเด้อพี่น้อง เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่งคืออีเหลา
เขามันคือแล่นได้เว้ย
ฮะ ของเขาคือแล่นได้วะติ
เออ มันสองเป้ากันนี่
ล้อมันน้อยนี่ เราล้อมันเลยช้ากว่าของเฮา
มันสิแม่น
ฮะ ของเฮาล้อมันใหญ่เนาะ มันก็กิน มันก็หมุน <laughs> ใส่แฮงหลายเนาะ เจ้าดึงคาดออกไปเบิ่ง <laughs> เอากดหางลงเบิ่ง
บ่ผ่านคือกันอยู่บ้านดอกนี่เนาะ
<laughs> เอาคือเป็นจังซี่ นี่วินเขามันน้อยนี่
ก็น้อยอยู่ มันก็เบิ่งจ่อๆ นึงนั่นแม่นั่น มึงเบิ่งแต่เตือนนั่นก็นี่น้อยนึง นี่ มึงส่องมึงอยู่นี่
เฮ้ย มันส่องบ่เห็น นั่น สเตอร์เขามันน้อย ตัวหนามันน้อย
น้อยอยู่จ้า ตัวนี้ อ๋อ ใหญ่กว่านี้ ตัวนี้ใหญ่ของเฮาพี้อยู่พี้ นี่แหละตัวนั้นก็บักใหญ่
<laughs> บัดของเขาคือไปได้ เอา
ของเขาคือบ่เร็ว
พูดถึงนี่คือกันเลยกับที่เฮาเฮ็ด
ของเฮานี่บ่ขาดร้อยยี่เด้ แต่สมมุติเฮาแล่นนั่น นี่ แต่มันก็ทัดละดีเลยเนาะ
มันคือน้อยแต่พี่เรา
มันจะบ่ได้ไปเปลี่ยนล้อใหม่บ่
นั่นข้อยว่าแล้ว อันนี้เฮ็ดล้อน้อยกว่าเก่า
ล้อบักซุบลูกเฮานั่นแหม
เออ อันเขียวๆ เนาะ
เออ บ่ ตัวที่กูคุมจับอยู่สองอันน้อยๆ นั่นแหม
เออ เฮาบ่ต้องใส่ยางเนาะ
เออ
เฮามาใส่เล็บมันจังซี่ ใบแท็กมัน โอ้
นี่เหล็กเขาตำแหน่งเขาก็ยังแล่นอยู่นี่ เป็นหน้าสอง เจ้าของตัดหัวหน้าสี่ หน้าสี่แล้ว พอเอาหน้าห้ามาเสริม
ซ้ำพี่เนาะ ใบแท็ก ของเขาน้อยๆ ซ้ำนี่แหม เอา พูดถึงเว้าไปแล้วนี่ มันคือกันกับที่เฮาเฮ็ดอยู่บ้านน่ะ แต่ว่าของเขานี่ มันล้อน้อยไว้ให้เรา ล้อเขาเจ้ามันวงน้อยแหม
ล้อ 35 ต้นๆ มัน 40 เซนหรือ อ๋อ 60
อู้ ของเฮามันขอบ 15 พุ้นเนาะ แล้วใบแท็กสูงอีกคืบหนึ่ง
ไป โอ้ย กูแม่นแนวกูขี้คร้านจำนะ
เครื่องมันก็เครื่องคือกันนี่แหละ แต่ว่าเขาวินน้อยนี่ เห็นบ่ วินเขาน้อยๆ ส่ำนี่ ส่ำนี่ ของพ่อใหญ่เหลานี่ส่ำพี้ <laughs> แต่ว่าตัวหลังก็ใหญ่กว่านี้อยู่ แต่ว่ามันก็ตัวหน้ามันใหญ่เนาะ เขาคือขี่ได้เอ้า เจ้าว่า เขาก็เพลาเดียวคือกัน แนวว่ามันนี่แหละก็พ่วงลงเพลาเลยเนาะ ก็เพลาเดียวคือกันเนาะ นี่ๆๆ จะซ่องนี่
เออ เออ นี่กูเห็นอยู่นี่ มันสเตอร์มอไซค์นี่
นี่ระบบขึ้น แต่ว่าระบบขึ้นสายพานของเฮาบ่แม่นแบบนี้ ของเฮามันก้านฟอยล์
ตัวนี้บ่มาตรฐาน
ของเฮานี่มันก้านฟอยล์
เอ้า คือดึงออกวะ นึกว่าแต่เขาเฮ็ดให้เปิด
ไปหาเปิดของเขาดู นี่พ่อใหญ่เหลาแกก็เฮ็ดบักเตะแบบนี้แหละนี่
โอ้ บ่มาตรฐาน
แต่ว่าลาวเฮ็ดก้านฟอยล์พ่อใหญ่เหลาอะ
พอแขนพุ่น
<laughs> นั่น
ปัดเขาก็เรียนคือกัน
เออ แล้วคือว่ามันเก่งบ่นี่
บ่
มันก็บ่ปานใดเนาะ
มันเลี้ยวสิเนาะ มันสิไปไส เอาลองมัน
เออ โครงการพันล้านเฮาบ่ทันหยุดพัฒนาเลยพี่น้อง ฮะ
นี่นะผาน
เจ้าเบิ่งผาน เบิ่งผานคือเป็นตาฮักแท้
ใส่กุ้งลงไปเลย
โอ้ แล้วก็บ่ได้เหลียวเบิ่งเด้อ อุ้ยเนาะ เบิ่งแหม น้อยบ่น้อย เจ้าเบิ่งอยู่ นี่เรา นี่แหมผานแหม ยกมือเดียวแหม อู้ น้อยโพดเนาะ
จักนิ้วเจ้า 4 นิ้วบ่นี่ 4 นิ้วไปเนาะ ความห่างเนาะ
เออ นี่แม่เรา อู้ น้อยโพดเนาะ
มันไปไถอีหยังพี้ <laughs> หลงมันกูอยู่พี้ แต่จุ่มลงไปมันก็หายเบิดเลยนี่ หาง ไกลอยู่เนาะ
น้อยโพดวะ
สงสัยได้ สงสัยย่านได้เปลี่ยนร้านนี่กูนี่ มา
ดีแหม
มา พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว